สวัสดีครับ เรามาพบกันเป็นประจำนะครับ กับช่อง หนุ่มโรงงานพาหม่วน วันนี้ผมก็มีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาฝากเพื่อนๆนะครับ ในชีวิตประจำวันเราก็ ใช้เตารีดกันเกือบทุกวันนะครับเพื่อนๆ แต่ก็มีอยู่ปัญหาหนึ่งซึ่งผมเชื่อว่าเพื่อนๆก็ จะเกิดปัญหาแบบผมครับ นั่นก็คือ เรารีดไป แล้วเตารีดเราก็จะเป็นคราบดำแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับเพื่อนๆ แล้ว มันไม่ออกครับ พอรีดไปมันก็ ติดเสื้อผ้านะครับ แต่ผมมีวิธีนะครับ ก็คือ เราใช้นี่ครับ ยาพาราครับ กับ แหนบนะครับเพื่อนๆ มันก็จะช่วยให้คราบออกได้นะครับ เราไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับ เพื่อนๆ ก่อนอื่นก็ เราเสียบเตารีดให้ร้อนกันนะครับ รอให้เตารีดมันร้อนนะครับ ครับ ตอนนี้เตารีดผมก็ร้อนแล้วนะครับ เพื่อนๆ ก่อนที่เราจะไปทำเราก็ถอดปลั๊กก่อนนะครับ เดี๋ยวไฟจะช็อตเราได้นะครับ เพื่อนๆ มันอันตรายครับ แล้วก็ใช้ยาพาราครับ เม็ดหนึ่งครับ นี่นะครับ เอามาใส่แหนบครับ แล้วเราก็ เอามาถูคราบ ดำๆเนี่ยเลยครับ ตรงไหนดำก็ถูไปครับ ระวังนะครับ เดี๋ยวมือจะโดนเตารีดร้อนมากครับ ครับ ตอนนี้คราบก็ ออกหมดแล้วนะครับเพื่อนๆ เรามาเช็ดผ้าเลย เดี๋ยวเพื่อนๆไม่เห็นนี่นะครับ เตารีดเราก็กลับมาสะอาดเหมือนเดิมแล้วนะครับเพื่อนๆ ไม่ยากเลยครับ เพื่อนๆลองไปทำดูกันนะครับ ครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องหนุ่มโรงงานพาหม่วนด้วยนะครับ เพื่อที่ผมจะมีกำลังใจทำคลิปต่อไปครับ แล้วเรามาพบกันในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ